สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคัน มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ซึ่งออกเลตจัดให้นะคะ รับสายโทรศัพท์ภายในรถได้ด้วยนะคะ
สนับสนุนโดย Car for Sure
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับส้มที่ปรึกษาการขาย อ๊อกเล็ตธ์ออโต้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะส้มก็ได้นำรถสวยๆมารีวิวอีกแล้วนะคะ กับเจ้าคันนี้เลย Honda City 1.5S นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ แต่มีความสวยงามมากๆเลย ซึ่งมาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะคะ และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ซึ่งเรียบหรูและดูดีมากๆค่ะ เดี๋ยวรอบคันจะสวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวตามส้มไปชมเลยค่ะ เริ่มจากดีไซน์ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะได้โคมไฟด้านหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ ออกรมดำนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าสวยงามมากๆค่ะ และมาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ เป็นสีเทาค่ะ หรือสีเทาเมทัลลิกนั่นเองนะคะ และตัวนี้นะคะเราจะได้เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะคะ คุณลูกค้า และยังได้สเกิร์ตด้านหน้ามาให้ด้วยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ มาชมต่อในส่วนของล้อกันบ้างนะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้นะคะเราจะได้ยางเป็นขนาดขอบ สิบห้า นะคะ เป็นล้อกระทะฝาครอบนะคะ ยางปีใหม่มากๆเลยคุณลูกค้านี่นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ ขนาดนะคะ หนึ่งเจ็ดห้า นะคะ ทับ หกห้า อาร์ สิบห้า นะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวส้มจะ test ให้ดูนะคะว่ายางพร้อมใช้งานมากแค่ไหนนะคะ จากที่กดดูนะคะ คือแบบนิ่มมากๆเลยนะคะ ใช้ไปอีกได้ยาวๆเลยค่ะสำหรับเจ้า City Car ตัวนี้นะคะ เราจะได้เป็นกระจกไฟฟ้านะคะหูกระจกนี่จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้า และได้อะไรมาอีกคือ เราจะได้คิ้วกันสาดมาทั้งหมด สี่ บานนะคะ ตัวนี้มือจับมือจับตัวนี้นะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ อ่ะ เดี๋ยวตามส้มมาชมด้านหลังเลยค่ะ ด้านท้ายนะคะ เราจะได้เป็นไฟแบบ multi-reflector เหมือนเดิมนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็โดดเด่นมากกว่านั้นก็คือเราได้สปอยเลอร์มาด้วยค่ะ เพื่อดีไซน์ที่สวยหรูนะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามค่ะ ที่สำคัญนี่มี park sensor มาให้สองจุดนะคะ นี่แล้วก็นี่นะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านล่างเลยค่ะ สวยงามค่ะ เดี๋ยวเรามาชมพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระกันนิดนึงนะคะอ่าเดี๋ยวมาชมกัน กว้างพอสมควรเลยนะคะ สามารถบรรจุนะคะกระเป๋าเดินทางขนาดกลางได้ถึงสองใบนะคะ แล้วก็นี่เดี๋ยวมาชมร่องรอยการใช้งานนิดนึง คนเก่านะคะดูแลดีมากๆเลยนะคะ นี่ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ นี่ร่องรอยสวยงามมากๆเลย สวยเนียบมากนะคะ จีบนะคะ ยังสวยนะคะ คันนี้รับประกันเลย ไม่มีชนหนักหรือตัดต่ออย่างแน่นอนนะคะ คุณลูกค้ารับประกันได้ เดี๋ยวก่อนเราจะไปชมในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวส้มจะสตาร์ทเสียงให้ฟังนะคะ คุณลูกค้าว่าเครื่องจะแน่นแค่ไหน เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของเครื่องยนต์กันเลยค่ะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะเป็นแบบ ไอ วี Tech นะคะ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหก นิวตันเมตรนะคะ ที่ สี่พันเจ็ดร้อย รอบต่อนาทีค่ะ ที่ตอบสนองได้ ดั่งใจรองรับพลังงานทางเลือก อี แปดห้า ค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ผสมผสานเกียร์นะคะแบบ ซี วี ที ค่ะคุณลูกค้า พัฒนาภายใต้ Earth Dream เทคโนโลยีให้การประหยัดน้ำมันมากขึ้นค่ะ ก็มาชมสภาพห้องเครื่องโดยรวมนะคะ ถือว่าเครื่องพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ ใหม่มากๆนะคะ แล้วก็จีบนะคะตัวนี้นะคะสวยนะคะ คุณลูกค้านี่เลย สติกเกอร์อยู่ครบนะคะ รถสวยซอกเม็ดอาร์ทุกตัวเรียงตัวสวยงามค่ะ ด้านข้างนะคะนี่ดูได้เลยร่องน้ำนะคะ แบตเตอรี่ก็ใหม่ค่ะ ตอนนี้ส้มก็มาอยู่ภายในตัวรถแล้วนะคะ ดีไซน์โดยรวมนะคะ ลูกค้านะคะ ด้านในนะคะเป็นสีดำเกือบจะทั้งหมดเลยนะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะ เราจะมีเครื่องเล่นมาให้ก็จะเป็นอ่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ สามารถเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ และ ซี ดี ได้ค่ะ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวส้มลอง test ให้ดูนิดนึง นี่นะคะ ตัวนี้นะคะเราก็สามารถเลือกหาสัญญาณวิทยุได้เลยนะคะ และจุดเด่นของตัวนี้นะคะ เราจะสามารถรับสายโทรศัพท์ภายในรถได้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของแอร์นะคะ จะเป็นแบบมือหมุนนะคะ ตัวนี้นะคะ สามปุ่มด้วยกันนะคะ สามารถปรับได้นะคะ ตามความต้องการเลยอ่ะมาดูที่เกียร์นิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เดิมๆ เหมาะมือค่ะ มาชมในส่วนของเรือนไมล์กันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟสีส้มนะคะ ทั้งหมด สาม ดวงด้วยกัน เลขไมล์นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน กว่าโลนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างนะคะ พวงมาลัยตัวนี้จะได้เป็นแบบสามก้านนะคะ มีแอร์แบ็กมาให้นะคะ ลูกค้า ก็สำหรับส้มก็พอดีมือนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมาชมดีไซน์ของด้านข้างประตูรถบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเบจนะคะ ซึ่งได้ความคลาสสิกลงตัวมากๆค่ะ มาชมไฮไลท์ของเจ้าคันนี้กันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราได้เป็นเบาะหนังนะคะ ซึ่งออกเรตจัดให้นะคะ จากเดิมๆที่เป็นเบาะผ้าเนาะ เราก็มาหุ้มเบาะหนังให้ใหม่เป็นเบาะหนังสีดำรอบคันนะคะ สภาพเบาะนะคะบอกเลยใหม่ๆแน่นๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการฉีกขาดเลยนะคะ แล้วก็มาชมในส่วนของเบาะคนนั่งนะคะ ที่ส้มนั่งอยู่นะคะ ก็สภาพสวยนะคะ ทรงสปอร์ตมากๆนะคะ เป็นสีดำเช่นกันค่ะ เดี๋ยวตามไปชมที่ด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ ตอนนี้นะคะส้มก็ได้มานั่งอยู่ด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะ นั่งสบายมากๆเลยนะคะ ด้านตรงขานะคะก็เหลือๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ส้มก็สูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเนาะลูกค้าก็เหลือเยอะเลย เหมาะกับการเดินทางนะคะ ทั้งในเมืองนอกเมืองนะคะ ไปกันแบบสำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะ แบบเล็กๆนะคะ ไปด้วยกันสี่คนก็สบายๆเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวมาชมสภาพเบาะกันนิดนึงนะคะ สภาพเบาะด้านหลังนะคะ ก็คือเดิมๆสวยๆเลยนะคะ คือเราหุ้มมาให้ใหม่เนาะก็คือเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สภาพนี่ไม่มีรอยฉีกขาดเหมือนเดิมเลยนะคะ บอกเลยซื้อรถกับเราที่นี่คุ้มแน่ๆค่ะ รถสวยถูกใจค่ะ อยากจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าราคาเจ้าคันนี้จะเปิดอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวตามส้มไปฟังราคากันเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า City Car หนึ่งจุด ห้า เอส คันนี้นะคะ ส้มบอกเลยนะคะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะสำหรับใช้งานในเมืองนอกเมืองก็เหมาะมากๆเลยนะคะ และคันนี้นะคะ เราขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ออกห้างนะคะ ลูกค้า ห้าแสน กว่าบาทเลยนะคะ ซึ่งเราขายถูกมากๆค่ะและสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ เราสามารถได้ดอกเบี้ยเรทพิเศษด้วยนะคะ และผ่อนอยู่เพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องเสียใจนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อของส้มนิดนึงนะคะ ตามด้านล่างนี้เลยนะคะอ่าออนไลน์ของเรานะคะก็จะมี Facebook YouTube ไลน์ แอด แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ อี พี หน้าส้มจะนำคันไหนมารีวิวนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะคะสวัสดี